ดวงรายวันของคนที่เกิดวันอังคารนะคะ ประจำวันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ คนที่เกิดวันอังคารวันนี้นะคะ คนที่เกิดวันอังคารวันนี้หลายคนนะคะ อยากจะไปทำบุญนะคะ ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อยากจะไปวัดไปทำสมาธิหรือจะไปบวชชีพราหมณ์นะคะ หลายๆคนอยากจะไปบวชชีหรือจะไปบวช แบบจำศีลนะคะ สำหรับคนที่ เป็นผู้ชายนะคะ ช่วงนี้นะคะ คิดมากคิดเยอะค่ะ นอนไม่ค่อยหลับ มีเรื่องกังวลใจ รู้สึกเหงาๆนะคะ อยู่บ้านแต่เหงานะคะ ช่วงนี้มีคนทำให้ไม่พอใจไม่สบายใจ ช่วงนี้ระวังน้ำหนักขึ้นด้วยนะคะ ระวังอย่าทานเยอะนะคะ หลายๆคนอยากจะไปเรียนรู้อะไรใหม่ๆเพิ่มเติมนะคะ อยากไปศึกษาศึกษาข้อมูลหรือไปศึกษาอะไรใหม่ๆเพิ่มเติมนะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้คือเลขที่บ้านนะคะ เลขที่บ้านให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณวันนี้คือสีขาว สีแดง สีฟ้าให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้นะคะ สี่สองเก้า นะคะ ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ